คิดเรื่องเศรษฐกิจแล้วคุยให้สนุกกับดร.ขวัญ มิ่งขวัญ ทองพฤกษา
อีเวนท์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการประชุมธนาคารกลางที่เกิดขึ้นนะคะในช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ เริ่มต้นด้วยธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ ค่ะก็มีการจัดประชุมในด้านนโยบายการเงินกันขึ้นมาเมื่อวันที่ 20-21 มกราคมนะคะก็มีมติเป็นเอกฉันท์ค่ะ 90 ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ลบ 0.1% และยังคงอัตราผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปีค่ะที่ 0% โดยให้เคลื่อนไหวในกรอบลบ 0.5% ถึง 0.5% ส่วนการคาดการณ์ของตลาดนะคะที่มองว่า BOJ จะเปิดกรอบการเคลื่อนไหวให้กว้างมากขึ้นนะคะทั้งนี้ผู้ว่าการ BOJ ค่ะก็ได้มีการสัมภาษณ์ในช่วง press conference นะคะว่าไม่น่าจะเห็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปีขยับไปเหนือ 0.5% และธนาคารกลางค่ะพร้อมใช้มาตรการที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนโยบายทางการเงิน นะคะในช่วงนั้นค่ะถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ยตอนนั้นตลาดเงินกับตลาดบอนด์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยผันผวนมากเลยเพราะว่ามีนักลงทุนต่างประเทศส่วนหนึ่งค่ะมาเก็งว่า BOJ จะต้องปรับ กรอบการเคลื่อนไหวของพันธบัตรนะคะหรือว่าเราเรียกว่า yield curve control หรือเรียกเป็นอักษรย่อว่า YCC นะคะอยากที่จะเห็นว่า BOJ ต้องปรับกรอบให้กว้างขึ้นก็เลยมีนักลงทุนส่วนหนึ่งค่ะมา short bond ญี่ปุ่นกันนะคะก็สะท้อนมาจากอะไรก็จะมีกราฟให้ดูด้วยก็คือราคา future กับ spot เนี่ยมันห่างออกจากกันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีนักลงทุนต่างประเทศเข้ามายืมบอนด์นะคะเวลาคุณอยาก short อะไรคุณต้องยืมของถูกไหมต้องมี underlying ดังนั้นเขายืมจากใครล่ะจะจากใครที่ไหนก็ยืมมาจาก BOJ นั่นเองกราฟ2อันนี้ค่ะก็จะเป็นกราฟ ที่สะท้อนให้เห็นเลยว่ามันมีแรง speculate เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับนโยบายการเงินญี่ปุ่นในช่วงนั้นนะคะ แต่นี้ถามว่า แล้วหลังจากที่ BOJ เนี่ยเขาปรับ กรอบตัว YCC หรือว่า Yield Curve Control ไปเมื่อเดือนธันวาที่แล้วเนี่ยค่ะ หมายความว่า BOJ ผ่อนคลายลงในอัตราที่น้อยลงเหรอคำตอบคือไม่ใช่เลยนะคะเพราะว่าถ้าเรามาดูกราฟอีกอันนึงก็จะเห็นว่า แรงซื้อที่ BOJ กลับเข้ามาซื้อบอนด์เนี่ยมากกว่าเดิมซะอีกดังนั้นค่ะตัวคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ออกมาพูดหลายครั้งนะมีการคอมเมนต์ตัว BOJ บอกว่าจริงๆเนี่ยก็อยากจะเห็นให้ BOJ เนี่ยสื่อความกับตลาดให้เคลียร์ๆหน่อยจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์เข้าใจผิดแล้วเกิดความผันผวนในตลาดเงินและตลาดบอนด์ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่ทราบกันแหละผู้ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นคนปัจจุบันนะก็ใกล้จะหมดวาระแล้วซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยค่ะตัวท่านนายกเองก็จะเสนอชื่อผู้รายชื่อผู้ที่เหมาะสมที่จะขึ้นมาเป็นผู้ว่า BOJ คนใหม่นะคะ แต่ทีนี้ถามต่อค่ะว่าเล่าเรื่อง BOJ มาสักพักหนึ่งแล้วนัยยะที่มีต่อการลงทุนคืออะไรหรือ ก็จะต้องบอกว่าเราอาจจะต้องติดตามตัว bond yield ของญี่ปุ่นให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันมีผลต่อค่าเงินเยนด้วย ถ้านักลงทุนเข้ามา short bond ญี่ปุ่นเยอะๆ จะมีผลให้ความต้องการค่าเงินเยนสูงขึ้น เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเวลาคุณจะ short ของคุณต้องมีของในมือถูกไหม ถ้าคุณอยากมีของในมือคุณต้องยืม ถ้ายืมบอนด์ญี่ปุ่นมา short คุณก็ต้องแลกดอลลาร์มาเป็นเยนเพื่อมา short ดังนั้นถ้าเขายังทำแบบนั้นอยู่นะคะ อาจจะมีผลกดดันให้ค่าเงินเยนปรับตัวแข็งค่าขึ้น จากสิ่งที่เขา speculate ตามมาติดๆค่ะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ ก็มีการประชุมคณะนโยบายการเงินนะคะ หรือว่าเราเรียกว่า FOMC meeting ก็มีมติเป็นเอกฉันท์เช่นเดียวกันค่ะ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 25 basis point นะคะ สู่กรอบ 4.5 ถึง 4.75% ซึ่งมันเป็นการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นในอัตราที่ต่ำ กว่าปีที่แล้ว ที่ปรับไป 50 บิปนะคะ แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนหน้า 50 อ่ะ นางปรับไปแล้ว 4 รอบ รอบละ 75 บิป ซึ่ง sentiment ในครั้งนี้อะค่ะ ก็ตลาดก็ดูจะ happy เนาะในเชิงตลาดหุ้น แล้วก็พอเรามาเอา statement ที่เขา ประกาศนโยบาย การเงินน่ะเนาะก็มีการเอามาเปรียบเทียบกับครั้งที่แล้วเนี่ย ก็สิ่งที่ต่างไปค่ะ FOMC หรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดเนี่ยเขามองว่าแรงกดดันจากเงินเฟ้อเนี่ยยังคงมีอยู่ แต่เขามองว่าชะลอลง นอกจากนั้นค่ะก็ระบุว่าสถานการณ์ระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยที่มีผลต่อความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันก็ยังมีแต่ว่าเขาไม่ได้พูดนะว่าสงครามเป็นตัวเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อขึ้น ซึ่งในครั้งที่แล้วก่อนๆเนี่ยเขาเคยพูด ดังนั้นเนี่ยสองประเด็นเนี้ยคือประเด็นที่เขา twist ไปจาก statement เดิม แต่เนื้อความส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคล้ายคลึงกับ statement อันเดิมค่ะ ซึ่งพอเรามาดูนะคะในช่วงของ press conference เนี่ยก็พยายามจะจับความตัวคุณพาวเวลตอนที่สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่าเขาจะมีอะไรออกมาให้เราตีความเป็นเชิงนัยยะได้บ้างนะคะก็เท่าๆที่จับความมาจะมี 3 ประการนะคะ ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันมีแต่เริ่มชะลอลงแล้ว ขณะที่ตัวเลขแรงงานยังแข็งแกร่ง แล้วก็มีศัพท์คำหนึ่งนะคะขึ้นมาบอกว่า disinflation นะคะ disinflation แปลว่าอะไรคะ disinflation แปลว่า อัตราเงินเฟ้อยังมีอยู่แต่ชะลอลง disinflation กับ deflation ไม่เหมือนกันนะคะ อันที่สองค่ะ มีอะไรอีกที่แกพูดขึ้นมา แกบอกว่าเงินเฟ้อที่ชะลอลงในสหรัฐเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากฝั่งของสินค้านะคะ แต่ว่ายังพบว่ามันคาสูงอยู่ในฝั่งภาคบริการ แล้วก็ภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ ดังนั้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายยังคงขึ้นต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อที่ 2% นะคะ โดยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้อีก 2-3 ครั้ง เพราะฉะนั้นลองตีความค่ะ ถ้าคิดว่าขึ้นไปอีก 2 ครั้งเนี่ย ด้วยอัตราประมาณ 25 บิปเท่าเดิมเนี่ย ตัวดอกเบี้ยเนี่ยในการประชุมเดือนพฤษภาคมก็จะอยู่ที่ 5-5.25% ก็จะอยู่ในกรอบที่ตลาดเนี่ยคาดการเอาไว้พอดีเลยนะคะ ประเด็นสุดท้ายค่ะมีนักข่าวถามค่ะว่าแล้วเรื่องของเพดานหนี้สหรัฐเนี่ยตัว คุณพาเวลมีความเห็นยังไงบ้างนะคะนางบอกว่าเรื่องของเพดานหนี้เป็นเรื่องของสภาคองเกรสนะคะไม่ใช่เรื่องของนางก็เป็นอันว่าจบนะคะนางไม่ได้มีเอี่ยวตรงจุดนี้มาต่อค่ะว่า reaction ที่ตลาดเนี่ยทั้งตลาดบอนด์ตลาดหุ้นเนี่ยมีต่อ การประชุมของเฟดในรอบนี้ยังไงบ้างนะคะ bond market ค่ะเขาตีความว่าเฟดน่าจะ dovish นะคะแล้วก็ให้น้ำหนักของ recession เนี่ยว่าจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี โดยอะไรค่ะโดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ2ปีมันขยับลงในช่วงที่มี conference เกิดขึ้นนะคะส่วน Fed Swap Price เนี่ยก็สะท้อนว่าตลาดบอนด์เนี่ยมองว่า Fed จะปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 50 บิปภายในสิ้นปีนี้ เขามองไปถึงสิ้นปีแล้วเนาะแล้วเขามองไปถึงครึ่งหลังของปีแล้วสำหรับบอนด์นะคะแต่สำหรับตลาดหุ้นค่ะ reaction มันค่อนข้างที่จะ swift หรือว่าเร็วกว่านั้นตลาดหุ้นมองแบบนี้ค่ะพอขึ้นแค่ 25 บิปมองเป็นข่าวดีแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่มีการประกาศ ตัวคำตัดสินของ FOMC ขึ้นมาในแง่ของดอกเบี้ยค่ะพอเห็นว่า 25 บิปขึ้นทั้ง S&P และ NASDAQ ก็พร้อมใจปรับตัวขึ้นไปด้วยกัน ทุกท่านจะเห็นเนาะว่า ใน financial market เนี่ยมีทั้งหุ้นทั้งบอนด์นะคะ มันมีความจำเป็นไหมที่ต้อง react ไปในทิศทางเดียวกันไม่จำเป็นค่ะแล้วมีความจำเป็นไหมที่ต้อง react ในช่วงระยะเวลาที่เท่ากันก็ไม่จำเป็นเช่นเดียวกันค่ะบอนด์อาจจะมองในลักษณะที่ยาวไปมากกว่านั้นแต่ตลาดหุ้นพอเห็นว่าดอกเบี้ยเนี่ยเป็นไปตามที่ตัวเองมองไว้ตลาดหุ้นก็พร้อมขึ้นเลยนะคะมาถึงอันล่าสุดค่ะก็คือตามหลังการประชุมเฟดมาติดๆเลยนะคะธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุม ครั้งของเดือนกุมภาพันธ์นี้เช่นเดียวกันอีก50 บิปนะคะแล้วพร้อมประกาศนะคะว่าจะขึ้นต่อไปในการประชุมเดือนมีนาคมอีก50 บิป แล้วค่อยว่ากันนะคะตัวคณะกรรมการนโยบายการเงินของ ECB ค่ะมตินี้ก็เป็นเอกฉันท์นะคะแต่ว่าเขาก็มีการให้ไกด์ไลน์เนาะว่าครั้งนี้50ครั้งหน้าอีก50แต่ถ้า ภายหลังจากมีนาไปแล้วเนี่ยจะค่อยพิจารณาความเหมาะสมของทิศทางของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะโดยจะยังคงเส้นทางคุมเข้มทางการเงินเพื่อบรรลุเป้าหมายเงินเฟ้อระยะกลางที่ 2% นะคะต่อค่ะว่าเวลามาดูเรื่องของนโยบายการเงินแล้วเนี่ยก็ต้องดู press conference นะคะว่าคุณลากาดเนี่ย ประธาน ECB แกพูดอะไรบ้างนะคะแกบอกว่าภารกิจการขึ้นดอกเบี้ยนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะยังมีอะไรที่จะต้องทำอีกจะขึ้นดอกเบี้ยมากจะขึ้นน้อยไว้ตัดสินกันในแต่ละการประชุมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะขึ้นอยู่กับว่าเงินเฟ้อและการผ่านถ่ายของนโยบายการเงินเนี่ยเป็นยังไง คราวนี้อาจจะมีคนถามนะว่าทำไมต้องสนใจ ECB ด้วย คุณเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราเปรียบเทียบ ประเทศนั้นประเทศนี้เนี่ย เราจะไปเปรียบเทียบประเทศนั้นประเทศนี้เทียบกับเฟดใช่ปะ แต่เฟดเขาไม่มีคู่เทียบถูกปะ ECB เนี่ยแหละคือคู่เทียบของเขานะคะดังนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ย ECB ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นคู่เทียบที่ สมน้ำสมเนื้อกับเฟดอะ เฟดเขาขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนเพื่อนถูกไหม ECB เนี่ยตามหลังเฟดมาสักระยะหนึ่งผมจำไม่ได้ว่า 3-4 เดือนดังนั้นเขาตามหลังแปลว่าอะไรแปลว่าเขายังมีสิทธิ์ขึ้นไปได้ต่อแต่เฟดขึ้นไปรอแล้วดังนั้นภาพที่จะตามต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องติดตามนะว่าส่วนต่าง ระหว่าง bond yield ของสหรัฐและ bond yield ของยุโรปเนี่ยห่างกันมากไหมอันแรกอันที่สองค่ะค่าเงินมีส่วนมากเลยนะ ในช่วงที่ตัว ECB เขามี press conference อะค่ะค่าเงินยูโรเมื่อเทียบดอลลาร์นะเวลาเรา quote ดอลลาร์บาทเราเรียกดอลลาร์บาทถูกปะแต่เวลาเรา quote ยูโรเราเรียกว่ายูโรดอลลาร์ถูกปะดอลลาร์อยู่หลังยูโรถูกไหมแปลว่าดอลลาร์เล็กกว่าใช่ปะค่าเงินยูโรดอลลาร์เนี่ยก็ทะยานทะยานขึ้นไปแปลว่าค่าเงินยูโรอันเนี้ยมันแข็งกว่าเพราะว่าเขาคิดว่า1ยูโรเนี่ยแลกได้กี่ดอลลาร์พอมันขึ้นเป็นเส้นชันบวกขึ้นไปก็แปลว่าค่าเงินยูโรเนี่ยมีทิศทางที่แข็งค่าขึ้น สำหรับประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับธนาคารกลางในช่วงเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ก็จะมีประมาณนี้นะคะขอบพระคุณมากที่ติดตามกันจนจบค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ